ทานด้วยกันนะจ๊ะคำใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย แม่แจงบ่ทานข้าวแลงเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ไม่ทานข้าวเย็น ทานด้วยกันนะจ๊ะคำใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย เราจะเรียกได้หลายอย่างนะคะ ให้เรียกว่าขนมเส้นเด้อ ถ้าเรียกชื่อขนมประเทศนะมันจะผิด ทานด้วยกันจ้า ไม่ทานข้าวเย็นนะ ก็ขนมเส้นใส่นะคะ นี่ขนมเส้น ขนมเส้นนี่ บ่แม่นข้าวแลงพี่น้อง ไม่ใช่ข้าวเย็นนะจ๊ะ ค่อยไม่กินข้าวเย็นแต่ว่าค่อยกินปลานะจ๊ะเพื่อนๆ ให้ทานอร่อยอร่อยนะคะ เราก็นำใบชะพลูมา นำใบชะพลูมาแล้วก็มาทำเป็นกรวยเล็กๆ ค่อยกินปลาเด้อ บ่แม่นกินข้าวแลงพี่น้อง แม่แสงก็จะห่อ แม่แสงบ่ให้เห็นโตปลาเด้อจ้าเด้อ ทีนี้เราค่อยประคองนะคะ ค่อยประคองเข้าตรงไหนว่าอร่อยแล้วก็เคี้ยวเข้าไปเด้อ ขอบคุณผู้ชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า แม่แจงบ่ทานข้าวแลงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ไม่ทานข้าวเย็น แล้วก็มีใบชะพลู ถ้าอยาก ทานด้วยกันนะจ๊ะ คำใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย ไม่เสียงแต่ว่าทานปลานะจ๊ะ แต่ว่ามันมีแหนมคลุกด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่แสงก็จะเอาราดลงไป ไม่เสียงแต่ว่าทานปลานะจ๊ะ แต่ว่ามันมีแหนมคลุกด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่แสงก็จะเอาราดลงไป บ่แม่นข้าวแลงพี่น้อง ไม่ใช่ข้าวเย็นนะจ๊ะ ค่อยไม่กินข้าวเย็นแต่ว่าค่อยกินปลานะจ๊ะเพื่อนๆ แม่แจงบ่ทานข้าวแลงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ไม่ทานข้าวเย็น ขอบคุณผู้ชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงค่ะ ทานด้วยกันนะจ๊ะคำใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย ไม่เสียงแต่ว่าทานปลานะจ๊ะ แต่ว่ามันมีแหนมคุกด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่แสงก็จะเอาราดลงไป แม่แสงบ่ทานข้าวแลงนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้ไม่ทานข้าวเย็นนะ แม่แสงแต่ว่าทานปลานะจ๊ะ แต่ว่ามันมีแหนมคุกด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่แสงก็จะเอาราดลงไป สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยบ่กินข้าวแลงเด้อ ข้อยบ่กินข้าวแลง แต่ข้อยกินปลาเผาพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ด ก็ขนมเส้นใส่นะคะ นี่ขนมเส้น ขนมเส้นนี่ แล้วก็มีใบชะพลู ถ้าอยาก ขอบคุณผู้ชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า ทำเป็นกรวยเล็กๆ นะคะ แล้วเราก็เด็ดใบดับเบิลมิ้นท์ใส่ แม่แจงบ่ทานข้าวแลงนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้ไม่ทานข้าวเย็น ทานด้วยกันนะจ๊ะ คำใหญ่ๆ เบ้อเร่อเลย ไม่เสียงแต่ว่าทานปลานะจ๊ะ แต่ว่ามันมีแหนมคุกด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่แสงก็จะเอาราดลงไป ขอบคุณผู้ชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า ประคองเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้เราค่อยประคองนะคะ ค่อยประคองเข้าตรงไหนว่าอร่อยแล้วก็เคี้ยวเข้าไปเด้อ แล้วก็มีน้ำจิ้มใส่ถั่วนะคะ เพื่อนๆใส่ถั่ว น้ำจิ้มใส่ถั่ว ห่อแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ประคองเข้าไปเลยค่ะ ประคองเข้าไปเลยค่ะ แม่แจงบ่ทานข้าวแลงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ไม่ทานข้าวเย็นก็ขนมเส้นใส่นะคะ นี่ขนมเส้น ขนมเส้นนะแม่แสงแต่ว่าทานปลานะจ๊ะ แต่ว่ามันมีแหนมคลุกด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่แสงก็จะเอาราดลงไป ประคองเข้าไปเลยค่ะ เราจะเรียกได้หลายอย่างนะคะ ให้เรียกว่าขนมเส้นเด้อ ถ้าเรียกชื่อขนมประเทศนะมันจะผิด ทานด้วยกันจ้า ไม่ทานข้าวเย็นนะ ประคองเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงค่ะ ประคองเข้าไปเลยค่ะ แม่แจงบ่ทานข้าวแลงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ไม่ทานข้าวเย็น สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยบ่กินข้าวแลงเด้อ ข้อยบ่กินข้าวแลงแต่ข้อยกินปลาเผาพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ด แล้วก็มีใบชะพลู ถ้าอยากนะคะ บ่ทานข้าวเย็นแต่ว่ากินปลาเผา ให้ทานอร่อยอร่อยนะคะ เราก็นำใบชะพลูมา นำใบชะพลูมาแล้วก็มาทำเป็นกรวยเล็กๆ ให้ทานอร่อยอร่อยนะคะ เราก็นำใบชะพลูมา นำใบชะพลูมาแล้วก็มาทำเป็นกรวยเล็กๆ ข้อยกินปลาเด้อ บ่แม่นกินข้าวแลงพี่น้อง แม่แสงก็จะห่อ แม่แสงบ่ให้เห็นโตปลาเด้อจ้าเด้อ ข้อยกินปลาเด้อ บ่แม่นกินข้าวแลงพี่น้อง แม่แสงก็จะห่อ แม่แสงบ่ให้เห็นโตปลาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณผู้ชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า ให้ทานอร่อยอร่อยนะคะ เราก็นำใบชะพลูมา นำใบชะพลูมาแล้วก็มาทำเป็นกรวยเล็กๆ ทีนี้เราค่อยประคองนะคะ ค่อยประคองเข้าตรงไหนว่าอร่อย